เปิดโพสต์ล่าสุดของแยมธมลพรรณ์ก่อนตกเป็นข่าวดังร่วมกับสามี กลายเป็นชื่อที่ถูกค้นหามากที่สุดในเวลานี้สำหรับอดีตนางเอกสาวหน้าหวาน แยมธมลพรรณ์ที่แฟนละครคุ้นหน้าคุ้นตาจากผลงานละครแนวจักรๆวงศ์ๆรวมถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตสุดหรูดุจเจ้าหญิงที่มีทั้งรถซุปเปอร์คาร์และข้าวของเครื่องใช้แบรนด์เนมมากมายหลายชนิด โดยหลังจากที่เจ้าตัวและสามีหนุ่มตกเป็นข่าวดังกรณีถูกบุกจับเนื่องจากเปิดเว็บพนันทั้งยึดทรัพย์กว่า 700 ล้านบาท บรรดาชาวเน็ตต่างพากันเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเธอเพื่อถามไถ่เกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นจำนวนมาก ซึ่งภาพที่แยมได้โพสต์ล่าสุดเป็นภาพขณะยืนโพสต์ถ่ายรูปสวยๆ มีฉากหลังเป็น background บ้านสุดหรูอลังการ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าคริสต์มาสมีแค่1วัน นอกจากนั้นคือคริสถึงคุณ สำหรับรายละเอียดเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรต่อไปเราคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกทีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ